ขอพรด้วยแล้วก็ขอเป็นลูกเป็นหลานด้วยค่ะ
อ้าวจวดจ้าด เออมวนจวดจาดครับ เชอะเจอะเจอะ จัดป้อม จาน ฝั่งนู้น เออโจโดโดโดชึบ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  ชึบ อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือเป็นพิธีการลำแก้บนนะครับที่ศาลตาเซศาลตาจันศาลยายมีหลักกิโลให้โชคนะครับ เออ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆหน่อย
โจะโจะ เออ โอ้สะพานโค้งสะพานโค้ง สะพานโค้ง เออ เออโจะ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  เออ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  เช ยาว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  กล้องไปเลยอาจารย์
ระวังระวัง
จ้า เออ เออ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 เอาหน้าห้านหน้าห้าน หน้าห้านหน้าห้าน
หนูกดหนูกดเปลี่ยนใหม่ลูก กดแล้วกดใหม่กดแล้วกดใหม่ กดทิ้งแล้วกดใหม่มันยาวไป
ก็ อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือท่านรองนายกนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับที่มารำ ถวายตาเซตาจันยายมีหลักกิโลให้โชคแห่งนี้นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์สาธุสาธุกันด้วยนะครับ ใครชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เด้อ รวยรวยรวยแม้กระทั่งผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็ ผู้ที่ลำด้วยเนาะขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับ ชั่ว จวดจั่วจั่วโจโจ โดโดโดฮะเอาล่ะครับแค่นี้บ่ขอบคุณค่ะ อ่าเป็นจังไดมีตัวเลขฝากบ่
ไปเลขแปดเก้าแปด
ฮะ
แปดเก้าแปดค่ะ
แปดเก้าแปดได้มาแต่ไสเนาะ
ค่ะแม่ก้อยฟ้าจุดธูปนะคะขอพร
บ่
ก็ได้แปดเก้าแปดนะคะซึ่งเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะคะ
อ๋อ
เอาไปดูหน่อย
อยู่หม่องใดแปดเก้าแปดไปหาไปเบิ่งแหน่
นี่นะอันไหนมันคู่ไปแปดเก้าแล้วเหลือเก้าไหม
เอ๊ะ
ไม่ใช่ล่ะ
มันขู่ไปไส
สามแปด เหลืออยู่เก้าแปด
ฮะ
นี่ค่ะแปดเก้าเหลืออยู่เลยเก้าพอรอมันหลุดไหม
โอ้ เอาเลยเลขเก้าตัวเดียวนี่
เลขเก้าตัวเดียว
เอา
เลยเก้าตัวเดียว
เลข
เหลือเก้าตัวเดียว
เหลือเก้าตัวเดียว
ค่ะ อยู่ในทูบมันคู่ทูบคู่แม่บันนี้ก็เลือกปงขอรอเลขเก้าตัวเดียวไหม
เลขเก่ามันสิมาเก่าสตินี่
เก้าค่ะค่ะมันเป็นเก้าสองตัวไหม
อ๋อ
เก้าแปดเก้าอะไรนี่แหละค่ะเก้าแปดเก้าลงสุดท้ายคู่เลขเก้ามาเหลือเหลืออยู่ตัวเดียวดิฉันก็มีความศรัทธานะคะเพราะว่าดิฉันขอโทษขออภัยคุณตาจันตาเซยายมีดิฉันไปขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานก็ศรัทธาบารมีทีนี้
ครับ อ๋อ
เจอลูกสาวลูกสาวบอกแม่หนูพาไปหาตาจัน
เออ
ตามีนะคะ
เออ
ตามียายมียายเซ
เออ
ก็เลยมาค่ะพอดีวันนี้มีการแข่งขันกีฬาดูสิคะร้อนมากแต่ดิฉันก็
เออ โอเค
เป็นถึงรองนายกอบ
ศรัทธา
ว่า
ตนะครับถูกถึงสิบสี่งวดติด
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุนะคะ
ส่วนตำบลธาตุ
แม่ก้อยฟ้าแม่ก้อยฟ้าสิริยากืรนะคะก็
อืม อ ม ครับ
ศรัทธาบารมีของคุณตาจันมานานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาพอดีลูกสาวค่ะจ้าจ๋าก็บอกว่า มาเถอะแม่เราจะพาไปขอพร
อืม
ก็เลยมาขอพรนะคะ
อืม
ก็ศรัทธาบารมีก็ตรงนี้นะคะเพราะว่าดิฉันก็
ครับ
ก็เป็นผู้ที่แบบว่าสื่อสื่อในเรื่องนี้ได้นะคะ
อ๋อ
ค่ะแม่ก้อยฟ้าก็คือเป็นแม่หมอนะคะเป็นโหรหลวง
เป็น เป็นหมอหมอหลวง
ค่ะเป็นเป็นโหรหลวงของเอ่อก็ก็เป็นโหรหลวงมาประมาณหกสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อ
อายุนะตอนนี้หกสิบสองปี
อ๋อ
จ้ะ ก็ศรัทธาบารมีนะคะก็เลยแบบว่า
ครับ
คือศรัทธาเนาะคนเรามันมันก็ไม่ไม่ว่าอะไรกันคือดิฉันก็มานะคะมาด้วยความศรัทธาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่เคยมาเลยเราผ่านไปศีขรภูมิ
ครับ อืม
ก็มีแต่ผ่านเฉยๆนะ
อืม
ก็ไม่เคยที่ที่จะมาเพราะว่ามันมันส่วนมากไปก็จะเป็นงานทั้งนั้นเลย
ครับ
งานทั้งนั้นแต่ทีนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะจะแวะมา
อืม
วันนี้มันเป็นเหตุที่ว่าจ้าจ๋าพามาบอกว่าแม่ต้องไปนะ
อืม
ดิฉันก็มาทีนี้พอพอมาขอเลขคุแม่
เลขคุลงออกเลย
เลขคุเลยบ่เหลืออยู่ตัวเลขเก้าอันเดียวแม่ค่ะเด้อตาจันตาเซ่จ๋า
ได้เลขสามโต้คืออหย่างเกาะ
สามตัวนี่แปด เก้าว่ามันจะเป็นเก้าแปดเก้ามันเป็นเลขเก้าสองตัวเก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้าอ๋อ เลขหาบเลยตัวนี้
เลขหาบค่ะ
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้านะคะสาธุเด้อให้เป็นจังบุญเพราะว่าบ่ได้มาลบลู่ดูมีหยังดอกตา
อืม ครับ
กลับมาขอพรขอเป็นลูกเป็นหลานขอเป็นพระเพิ่งใบบุญอยากให้พี่น้องชาวไทยชาวใดที่ว่าเบิงเอ่อในส่วนของยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็นคลิปเรียวเลยต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ให้ถือมีโชคมีลาภ
ครับ
ดวงสมพงษ์กันเท่านั้นจังสิถือแม่นบ่คะ
ครับแมนครับ
ค่ะแล้วแต่บุญวาสนาตรงนี้ก็เราก็จะไม่ได้ไปว่าอุ้ยต้องซื้ออย่างนั้นอย่างนี้คือแบบว่าศรัทธานะคะ
ครับ
ท่านให้มา แปดมันมันเก้าขึ้นก่อนค่ะเก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
ดิฉันถ่ายรูปไม่ทันเพราะว่าคุก่อน
อืม มันขุถิ่มก่อน
คุที่มีลีนี่เหลืออยู่เลขเก้าคอหลอ
เห็นแต่เลขเก่าตั้งจอคออยู่นั่น
ตั้งจอคออีเด้อเจแมนคักเนาะ
อืม
ค่ะนั่นของน้องจ้าจ๋าได้สามแปดห้าตรงนี้กะแล้วแล้วแต่เด้อค่ะเด้อขอให้ทุกท่านที่ได้ลงยูทูบเบอร์ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรือง
ครับ อ๋อ ครับ
ขอให้ท่านมีชื่อเสียงให้มีรายได้
ครับ ครับ
ให้มีคนติดตามเป็นล้านๆเป็นล้านๆวิวล้านๆคลิปของท่านที่ลงไปให้มีแต่โด่งดังกับคุณตา
ครับ ครับ
คุณตาจันตาเซยายมีด้วย
ครับ ครับ
รวมทั้งดิฉันก็ก็ขอจากท่านว่าแล้วแต่ท่านจะเมตตา
ครับ
นะคะ
ครับ
ขอให้ท่านเจริญมั่งคั่งยั่งยืนนะคะมีแต่ความสุขความ
สาธุ
สาธุสาธุ
เจริญเจริญ
เจริญสาธุเจริญ
อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านเทินสาธ
สาธ
สา
ุ
ุ
ธุ
เก้าแปด
เก้า
เก้า
ค่ะ
อ่ะไป
เลขแตกเหลือเก้าตัวเดียว
ขอบคุณค่ะ มาก็บ่ได้หอดท่าแป้งเด้อ
เรื่อง
เอาครับ
ตาจันเอาแบบหน้าสดๆเลยโอ้ยจะมันคักเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นจะมาท่าแป้งใหม่สาธุนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ สาธุสาธุครับ
โอ้นะครับ จะมา
ค่ะได้
ทั้งเบิดจัก
รับนี้
ตรงนี้
งวดเกาะทั้งเบิดนี่
ได้สิบสี่งวดแล้วก็แม่ฮันนี่ศรีอีสานดิฉันก็
สี่งวด
ถือสิบสี่งวด
จะลงคลิปเดียว
อ๋อ
ครับย้อนหลังไปดูคลิปเดียวก็ได้
ครับ
นะคะดิฉันก็จะลงก็คืองวดนี้ก็คือ ด้วยความศรัทธาบารมีไม่ใช่ว่ามาลองอะไรนะคือพอดีมันมีโอกาสได้มา
ครับ ครับเอาจะได้กับงวดแรกละบองนี้
ค่ะ งวดแรกงงนี่แต่ว่าทางพูดในสิบห้าแล้วบัดนี้งวดนี้งวดแรกเลย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ไกลบ้านได้อยู่อยู่รัตนบุรีเนาะมันก็ไกลได้มาทางนี้
ไกลบ้าน ครับครับครับ
กันไปทางศรีสะเกษ
อืม
กับบ่ไกลปานไหนค่ะไปได้คือกัน
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ
พอดีมันมีภารกิจนะคะทุกท่านคงจะรวยๆด้วยค่ะเด้อรวยๆเลยค่ะสาธุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ สาธุสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามติดต่อแม่ก้อยฟ้านะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุนะคะอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ ครับสวัสดี
ขอบคุณปลื้มใจค่ะ เพราะว่ามามาครั้งแรกนะคะ
ครับ
ตาเพิ่งกับเมตตาปะนี้เจ้าของหน้าอยู่ใกล้ๆกันกับกับแบบว่าถือแค่ตากันพะนะให้ฮอดปลาพุ่นเด้อ
เมตตา เออ ให้หอดปลาไปกิน
ปลาไปกินอีกโอ้ยดีใจ้เด้อเสียได้ไปกินทางรัตนบุรีเด้อให้ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเด้อจ้า
โอ ครับ ครับ ไปกินกับตำส้มเด้อ
ก็กินข้าวตำบักฮุงมันก็เสียไปอุเน่เนาะอยู่ผู้เดียว
ตำบักหุ่ง ครับ เอ้า
ผัวตาย
เอา
เอาแม่นตัวตายยี่สิบปีแล้ว
บ่บ่มีลูกเต้าเด้
ลูกมีผู้เดียว
บ่ลูกเต้าไปไส
กันนี้ได้ลูกที่ว่าทายลูกมาลูกเป็นแอร์โฮสเตสสิงคโปร์แอร์ไลน์
บ่
จ้า
โอ
เรีย้กอยู่ประเทศสิงคโปร์ค่ะลูกอยู่ประเทศสิงคโปร์
ลูกเป็นแอร์ลูกเป็นแอร์
แอร์โฮสเตสนี่ได้กันนาลูกสาวนี่
โอ้หน้าลูกสาวบ่นี่
แม่น
ปาดเรามี
อันนี้ก็แม่นี่ก็ลูกสาว
เรามีแฟนแล้วบ่ลูกสาวนี่
บอเหลวอายุได้ได้ลูกแบบกิฟไหมทำกิฟได้ลูกสาวได้กิฟ
ฮะ อ๋อลูกสาวได้คลิป
ค่ะคือกิฟทำกิฟนี่นี่ลูกสาว
ป๊าดพี่โธ
มากักแท้นี่ได้ลูกสาวนี่เด้นี่ลูกสาวเป็นแอร์โฮสเตส
<laughs> เออ ปาดลูกสาวงามกระดอกกระเดี้ย
ป๊า
เออลูกสาวงามเนาะ
ดค่ะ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 ที่ที่ไปหาลูกสาวหรือจังหวะเขาเอาพาสปอร์ตมาเดี๋ยวเอามาพาสปอร์ตมาถ่ายวงหนึ่ง
อ๋อ
ลูกสาวว่าจะไปบินบินไปกับลูกไหม
บ่
มาหาตามาหาตามีมาหาตาเซ่
ตาเซ่ ครับ
ลูกสาวว่าแม่ส่งพาสปอร์ตมาให้ด้วยก็เลยเอาพาสปอร์ตมาถ่ายถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ตาจัน อ๋อ โอ้
จ้าจะเดินทางไปต่างประเทศจะไปบินรอบโลกกับลูกเพราะว่าลูกเขาไปเป็นแอร์โฮสเตสบินร้อยสามสิบประเทศ
ครับ อ๋อครับจะตามลูกไป
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ต้องให้มาโอกาสได้มาสร้างบุญกุศลได้ได้โชคลาภคอกคอหอยนะคอยถูกจ้าถูก
ครับขอให้ถูกเด้อขอให้ถูกเลข เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้าค่ะ
ครับผม
เอาแล้วแต่ดวงไผดวงมั่นเนาะ
ดวงไผดวงมั่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ